สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันเช่นเคยครับกับผมการุณชางประยูนครับในรายการ Giff me five ครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของคุณผู้หญิงเนี่ยนะครับว่าตอนกลางคืนเนี่ยนะครับจะไปปาร์ตี้หรือเป็น night party อย่างไรก็แล้วแต่นะครับต้องบอกว่าเรื่องของรูปร่างหน้าตาหรือการแต่งหรือเติมเข้าไปเนี่ยนะครับถือเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวครับในการสร้าง first impression หรือความประทับใจครั้งแรกนะครับหรือเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวคุณผู้หญิงเองเนี่ยนะครับเอาละครับวันนี้ครับเราจะมาคุยกันในเรื่องนี้ครับซึ่งเราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับเช่นเคยครับจากเภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารีครับสวัสดีครับคุณนุกครับ
สวัสดีค่ะ
คุณนุกครับพูดถึงเรื่องของ Night Party
อืม
การที่จะไปปาร์ตี้ตอนกลางคืนนั้นนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราจะเป็นการ make over เลยคือเปลี่ยนแปลงคุณผู้หญิงที่บอกว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยไปเที่ยวกลางคืนหรือไปงานปาร์ตี้ตอนกลางคืนเนี่ยไม่กล้าแต่งหน้าไม่กล้าแต่งตัวหรือไปแล้วไม่รู้จะแต่งอะไรยังไงเนี่ยครับคุณนุกครับมาดู
โอเคค่ะ อืม
ในช่วงนี้สักนิดหนึ่งนะครับมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านเริ่มมาถึงก็เป็นคำถามเลยนะเพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยให้ความ
โอเคค่ะ
สนใจเยอะทีเดียวครับคำถามแรกครับคุณนุกครับจากคุณผู้ชมทางบ้านเขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าสาวๆที่ได้รับเชิญไปงานกลางคืนไปปาร์ตี้ตอนกลางคืนกับเพื่อนๆนั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานก็ดีงานวันเกิดก็ดีหรืองานปาร์ตี้อะไรก็แล้วแต่นะครับหลายคนส่วนใหญ่จะตื่นเต้น
ค่ะ
ไม่รู้จะเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับจริงๆแล้วเวลาจะไปต้องคำนึงถึงอะไรบ้างครับคุณนุกครับ
ต้องอย่างแรกเลยคงต้องคำนึงถึงก่อนว่างานนั้นเป็นงานแนวไหนเป็นงานแบบไหนนะคะเป็นงานปาร์ตี้แบบเป็นแล้วธีมของงานคืออะไร
ครับ อื
อ่า
ม
บางทีเป็นปาร์ตี้ชุดนอนหรือเปล่า
มีด้วยเหรอ
มี
มีใช่ไหม
มีบางทีเป็นปาร์ตี้แบบ
ครับ
ใส่เดรสสีดำหรือบางทีเป็นปาร์ตี้แบบงานแต่งงาน
ครับ อื
หรือ after party ของงานแต่งงานอันเนี้ยค่ะก็คือต้องดูด้วยว่าเป็นงานไหนแนวไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ม ครับ ครับก็คือต้องดูว่าเอ๊ะจะไปงานไหนแล้วก็เลือกโทนสีใช่ไหมครับ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของโทนสีอย่างเดียว มันต้องเป็นประเภทของเดรสด้วย
อืม ครับ
หรือว่าประเภทของชุดที่จะใส่ไปงานนะคะใส่กางเกงได้ไหม
ครับ
หรือควรจะใส่กระโปรง
อืม
ถ้ากระโปรงเป็นกระโปรงยาวหรือว่าสั้นได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ คือต้องนึกคำนึงถึงทุกอย่างรวมๆกันนะคะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือหน้ากับผมเนี่ยควรจะแต่งให้เข้ากับชุดเดรสหรือว่าในธีมงานนั้นๆด้วยค่ะ
อืม ครับนั่นแปลว่าคุณนุกกำลังจะบอกว่าห้ามเด็ดขาดสำหรับคนที่บอกว่าเอ๊ะฉันชอบผมทรงนี้
อืม อืม
แต่ฉันอยากแต่งหน้าสีนี้แต่สีตากับสีเสื้อผ้ามันไม่ได้เข้ากันหรือไปในทิศทางเดียวกันอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ
เออใช่ค่ะใช่มันก็จะดูขัดกันมากเลยทีเดียว
อืมคราวนี้พูดถึงเรื่องชุดครับคุณนุ๊กครับ
อืม
ชุดเนี่ยเวลาที่เราเลือกจะไปงานปาร์ตีแบบนี้เนี่ยนะครับไปงานต่างๆเนี่ยถ้าเป็นคนที่รูปร่างท้วมๆหน่อยเนี่ยคุณผู้หญิงเนี่ยเขาควรจะใส่หรือแต่งตัวแบบไหนดีอะครับ
อืม อืม แน่นอนค่ะว่ามันต้องเป็นชุดที่มีสีเข้มนิดนึงนะคะจริงๆแล้วใส่ได้ทุกสีเลยนะคะสำหรับคนอวบไม่ว่าจะเป็นสีแดงม่วงชมพูนะคะใส่ได้หมดเพียงแต่ว่ามันต้องเป็นโทนที่เข้มขึ้นมา
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
อาจจะไม่ใช่ชมพูอ่อนๆใสๆเนี่ยค่ะเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้คนที่รูปร่างอวบอยู่แล้วเนี่ยยิ่งดูอวบขึ้นเข้าไปใหญ่อะค่ะ
อืม ครับ
อืม
เท่าที่พอทราบมาเขาบอกว่าถ้าคนที่ เป็นคนที่รูปร่างท้วมๆเนี่ยถ้าสมมุติอยากจะใส่ลายๆเขาบอกก็ควรจะแนะนำว่าควรจะเป็นลายเล็ก
อืม อืม ใช่ค่ะอย่างลายดอกไม้ก็ต้องเป็นลายดอกไม้ดอกเล็กถ้ายิ่งลายดอกใหญ่ๆยิ่งทำให้ดูตัวรูปร่างใหญ่เข้าไปใหญ่
ใช่ไหมครับ อืม อืม จะทำให้ดูมีเนื้อเยอะขึ้นอะไรแบบนั้นนะครับคุณนุ๊กครับแล้วถ้าเป็นคนผิวสองสีหรือผิวคล้ำเนี่ยนะครับเวลาที่เขาจะไปเที่ยวหรือว่าไปงานกลางคืนเนี่ยเขาควรจะใส่สีอะไรยังไงดีครับ
ใช่ค่ะอืม อืม จริงๆแล้วคนผิวสองสีหรือผิวคล้ำเนี่ยค่ะถ้าเป็นผิวสีแทนนะคะจริงๆเรียกว่าแต่งตัวออกมาได้เซ็กซี่มากนะจริงๆแล้วถ้าใส่เป็นพวกสีนูดอะค่ะเป็น earth tone ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลหรือว่าสีครีมแต่ว่าเป็นสีอ่อนๆนิดนึงก็จะทำให้เหมือนขับผิวเขาออกมาให้มันดูเซ็กซี่ดูเป็นแนวแนว
ครับ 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 อืม อืม ครับ
ดูมีเสน่ห์เย้ายวนมากขึ้นใช่ค่ะ
ดูมีเสน่ห์เย้ายวนมากขึ้นนะครับจริงๆแล้วเขาบอกเป็นความเชื่อที่ผิด
อืม
ใช่ไหมครับที่บอกว่าถ้าคนผิวคล้ำให้ใส่สีดำ
เออไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะจริงๆ
ใช่มันจะยิ่งดูหมองเข้าไปใหญ่เนาะแล้วควรจะใส่สีที่มันนูดๆนิดนึงอะค่ะเป็นสีแบบ
อืม อืม
เขาเรียกว่าอะไรครีมเบจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมสีแบบนั้นก็ทำก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับเอาละครับนอกจากนั้นครับคุณนุ๊กครับแล้วถ้าสมมุติว่าต้องไปงานกลางคืนล่ะ
อืม ใช่ค่ะ อืม
ไปงานกลางคืนคนผิวคล้ำบางคนบอกว่าเอ๊ะวันนี้ฉันอยากใส่สีเข้มได้ไหม
อืม
จะทำให้ดูเซ็กซี่มากขึ้นไหมบางคนเขาบอกว่าเอ๊ะไปงานกลางคืนถ้าใส่ชุดดำเนี่ยสาวชุดดำเนี่ยจะดูเซ็กซี่อะไรแบบเนี้ย
ใส่สีเข้มได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนะคะจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับการองค์ประกอบโดยรวมมากกว่าว่าชุดหน้าผมหรือว่าการแต่งหน้า
ครับ อืม
โทนสีที่แต่งหน้าเนี่ยเข้าไปกับชุดได้ไหมบางทีโทนสีที่แต่งหน้าอาจจะช่วยทำให้ชุดของเราเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นหรือว่าผิวของเราดูโดดเด่นขึ้นเหมาะกับชุดสีนั้นๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับ
อืม
แล้วถ้าสมมุติว่าการแต่งหน้าไปงานกลางคืนเนี่ยครับคุณนุ๊กมันแตกต่างจากการที่เราแต่งหน้าในชีวิตประจำวันยังไงอะครับ
ส่วนใหญ่แล้วงานกลางคืนจะเป็นงานที่ต้องการความเนี้ยบ
ครับ
เรียบหรูเป็นหลักอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแต่งหน้าอาจจะต้องเน้นในเรื่องของทำให้มันดูเนี้ยบขึ้นมีอะไรที่เป็นพิเศษนิดนึง
อืม อืม
อย่างงานกลางคืนแน่นอนว่ามันจะไม่ใช่แสงจากอาทิตย์ละมันจะเป็นแสงจากไฟหลอดนีออนทั้งหลายหรือบางทีเป็นหลอดเหลืองๆนวลๆนะคะเราอาจจะเล่นกับไฟได้โดยการที่เล่นกับแสงไฟไม่ใช่เล่นกับไฟ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม เล่นเล่นกับไฟเล่นกับไฟ
เล่นกับแสงไฟได้โดยการที่ใช้อายแชโดว์หรือว่า
ครับ
blush on ที่มี shimmer เล็กๆอยู่ทำให้ดูมีระยิบระยับดูผิวดู
ครับ อืม
glow ขึ้นหรือว่าดู เปล่งประกายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เหมือนกัน
อืม shimmer คือที่จะมีเหมือนกากเพชรแวบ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 ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
จะเป็นระยิบระยับแบบนั้นนะครับก็ทำให้ดูโดดเด่นได้ขึ้นได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในงานปาร์ตี้กลางคืนนอกจากนั้นครับคุณนุกครับจริงๆแล้วถ้าก่อนที่จะแต่งหน้าเนี่ยจะไปงานปาร์ตี้เนี่ยนะครับเขาต้องมีการเตรียมสภาพผิวหน้าอะไรยังไงไหมครับ
อืม แน่นอนค่ะว่างานปาร์ตี้หรือว่างานกลางคืนเนี่ยจะเน้นการเขาเรียกว่าแต่งหน้าแบบเนี๊ยบมากนะคะเพราะฉะนั้นการใช้
ครับ
foundation หรือว่ารองพื้นเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นอะไรที่ใช้ในปริมาณที่มากกว่าปกติเพราะฉะนั้น
อืม
เวลาที่เราใช้รองพื้นมากๆหรือว่าใช้แป้งมากๆเนี่ยนะคะแป้งเป็นตัวดูดซับความมันอยู่แล้วอย่างที่ทราบกันแล้วก็ต้องมีการบำรุงผิว
ครับ ครับ อืม
ก่อนแต่งหน้าอย่างพอเพียงหมายความว่าให้มันชุ่มชื้นอย่างพอเพียงอะค่ะ
ครับ อื ม
เพราะฉะนั้นคนที่ผิวแห้งมากๆเนี่ยควรจะใช้พวกครีมเลย
ครับ อืม
เป็นครีม base
ครับ
หมายความว่าที่อยู่ในกระปุกทั้งหลายอะค่ะก่อนแต่งหน้าตัวนั้นจะช่วยได้มากหรือว่าถ้าเป็นคนหน้ามันถ้าหน้ามันมากๆเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าแต่งหน้าไปนานๆหน้าอาจจะเยิ้มได้ทำให้แบบรองพื้นหลุดออกหรือว่าเป็นคราบได้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่หน้ามันมากๆอาจจะใช้ตัวที่ควบคุมความมันหน่อยนึงเช่นซีรั่มควบคุมความมันเงี้ยค่ะก็ใช้ได้เลย
อืม ครับ อืม ครับ งั้นนั้นก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
คราวนี้ถ้าเป็นไปงานกลางคืนคุณนุกจำเป็นไหมต้อง ตบแป้งให้หนากว่าตอนกลางวัน หรือว่าจำเป็นไหมต้องทารองพื้นให้มันมีความหนาเพิ่มมากขึ้นอะไรแบบนี้ครับ
มันต้องการความเนี๊ยบอะค่ะเรียกว่าต้องการความเนี๊ยบมากกว่าต้องการความเรียบเนียนมากกว่านะคะเพราะว่า
อืม
แน่นอนว่างานปาร์ตีกลางคืนเนี่ยมันจะมีรูปถ่ายออกมาเยอะมาก
เออใช่
แล้วก็มั่นใจว่า <laughs> เราอยากดูดีในรูป
บางทีถ่าย แล้วโดนแฟลช
เออใช่
คือตอนส่องกระจกที่บ้านน่ะหน้าโอเคมากแต่พอโดนแฟลชปั๊บเนี่ย
ใช่ หน้าหายไปเลย
มันสว่างสว่าง
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นอาจจะต้องการความเรียบเนียนมากกว่าปกติอะค่ะก็เป็นไปได้ที่ว่าเราจะทารองพื้นในปริมาณที่มากกว่าปกตินิดนึงแต่ในเรื่องของการใช้แป้งเนี่ย
ครับ อืม ครับ
อาจจะเน้นว่าเป็นคนผิวหน้ามันหรือว่าแห้งดีกว่าคือถ้าหน้าแห้งมากเนี่ยตัวแป้งเองเนี่ยไม่ต้องใช้เยอะเลยใช้แค่ซับความมันส่วนเกินจากรองพื้นนิดหน่อยเท่านั้นเองอะค่ะแต่ว่าถ้าเป็นคนหน้ามันมากเนี่ยอาจจะต้องมีแป้งซับเยอะหน่อยแล้วก็อาจจะต้องมีแป้งตลับพกไปในงานด้วย
ครับ อื
อืมค่ะ
เท่านั้นเองก็คือแป้งฝุ่นที่เราเห็นกันเนี่ยก็คือใช้เติมครั้งแรกหลังจากที่เราแต่งหน้าเสร็จแต่แป้งตลับหรือแป้งพับเนี่ยที่คุณผู้หญิง
อืม อืม ใช่ใช้ในขั้นตอนการแต่งหน้าค่ะ อืม
พกกันอยู่เนี่ยคือจริงๆแล้วคือเหมาะสำหรับการที่เอาไว้เติมระหว่างวัน
อืมใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ อันนั้นก็จะช่วยได้ดีทีเดียวแต่ถ้าคนหน้ามันอย่างที่คุณนุกบอกถ้ากลัวว่ามันจะหนาเกินไปก็พกซับมันไว้ด้วย
เออ อืม ใช่ค่ะพกสำมันไว้ด้วยก็ช่วยได้ค่ะ
พกซับมันไว้ด้วย ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคดีๆนะครับคุณนุกครับที่นำมาฝากกันในช่วงแรกครับในเบรกแรกครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ครับสนับสนุนโดย Giffarine Hygienic Make Up Set ครับให้คุณสวยเป็นธรรมชาติในตลับเดียวครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรายังกลับมาคุยกับคุณนุกกันต่อครับสักครู่เดียวครับ